กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่หอยอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหลังจากงวดที่ผ่านมาแสนแตกครับ เอฟ ซี ก็ถือกันหลายครับถือกันเบิดบ้านว่าซั่น ถือจนซาครับท่านผู้ชมเนาะ น้องแมวครับ น้องแมวให้โชคงวดที่แล้วครับ เอฟ ซี สามตัวตรงสองตัวล่างครับ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้ก็บ่พลาดอีกแล้วครับท่านผู้ชม แมวโพงตัวเก่าล่ะครับแมวโพงที่ถือ รถชนตายล่ะครับท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นได้ทำพิธีขอโชคขอลาภจุดธูปนำโชคคือเก่าครับ แต่ธูปนำโชคนี่ก็แปลกได้ครับท่านผู้ชมเนาะ จุดจังได๋คือจุดแม่นคักครับ เอฟ ซี จุดจังได๋ก็ถูกนะครับท่านผู้ชมจุดจังได๋ก็ตรงเป๊ะตรงเป๊ะครับ ลองไปฟังกับแม่หอยครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ เอฟ ซี ไปถามตัวเลขกับแม่หอยกันครับว่าสิเป็นสามตัวเด็ดๆตัวใดครับงวดนี้แม่หอยของเฮานี่มั่นใจแห้งครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับคุณแม่หอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมเลขแมวโพงใหญ่ตายหงครับ เอฟ ซี เนาะ อันเป็นโค้งสุดท้ายได้คุณแม่หอย คุณแม่ทำพิธีหรือเปล่าครับนี่
โตอันอัน แต่ว่าหักจุดตะไคร้แปดคำ
ครับ
บ่ได้แต่ว่าหันไปเฮ็ดนำเพิ่นอยู่อันแม่โพงหัน
ครับ
เพิ่นให้โตพูนโตมันออกมาแล้วนั่น
ครับ
ห้าสามสาม
ตัวออกมาแล้ว
เอออันมันมันออกบ่หันมันออกห้ามันออกอันห้าห้าสามแม่นเนาะสี่ห้าสามเนาะ
แต่รอบก่อนพู้นค่ะ
ก่อนๆพุ่นนะครับ
เออนี่มันมาให้ห้าสามสามได้บาทนี่
งวดนี้มาให้ห้าสามสาม
เออตัวแม่โพงตัวแม่โพงตัวตายโหงน่ะ
รอบรอบที่ผ่านมาให้แปดสองเนาะครับ ที่จุดได้นะครับแปดสอง
แปดสองหันมันของตะไคร่
โอ้เลขไอ้ไข่
เออเจ็ดแปดสองหันสามตัวตรงของเพิ่นน่ะของตะไคร่
ครับ
จุดคือกันกับจุดมื้อนี้แหละแปดคำแต่ว่าบ่ได้โทรไปหาแปดคำมันโทรตะโกงทุกสายให้โลด
ครับ
พร้อมกันเลยกับเจ็ดหกหกเจ็ดน่ะ
ครับ
ใส่เครื่องด่างเครื่องบนน่ะ
บัดนี้อันแมวโพงอันที่ว่าถูกรถชนตายแมวของคุณแม่นั่น
เออ
คุณแม่ขอเพิ่นแล้วบ่ครับ
ขอแล้วไปขอคืนเลยใส่ไปซ้ายไปเอาเลยตัวนี้
ไปเอาอยู่ไสครับ
ของฟังคนอยู่กับนี่เพิ่นไปฟังหน้าบ้านใส่กับกระพุ้งหลอกใหม่
ครับฝังไว้กระถางดอกไม้เนาะ
เออก็ได้คือกันกับของตะไคร่แห่งหมดเลย
เพิ่นเพิ่นให้ตัวใดครับมื้อคืนนี่ครับแมวโพงอะ
แปดคำ
ครับเพิ่นให้ตัวใดครับ
แปดคำเพิ่นให้ห้าสามสาม
ห้าสามสามครับ
เออ
อืมบัดที่นี่เลขไอ้ไข่ตัวใดก่อนนะครับ
ได้ไข่หันตัวเดียวกับของอัน ลบแมว ตัวของน้องแมว
ตัวใดครับ ครับตัวใดก่อนครับ
สี่สองแปด
สี่สองแปดกับ ห้าสามสาม
ห้าสามสามกับสี่สองแปดนะครับ
เออสี่สองแปดกับห้าสามสาม
ครับผม คุณแม่ได้ถ่ายรูปไปบ่ครับ
ถ่ายรูปไปดู
ให้เอามาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหนะครับ
นี่ของตะไคร่เด้อนี่เด้อ
ครับ สี่อิหยังนี่ครับนี่
สี่สองแปด
สี่สองแปดเนาะครับเนาะ
สี่สองแปดแต่ว่ามันเด็กหนึ่งทับ
เลขหนึ่งทับอยู่ทางกลาง
เฮาวิจัยเอาเอง
ครับเลขหนึ่งทับ
เพิ่นให้สับสนแหน่เพราะว่าคนบ่ศรัทธานำหลายเติบอยู่
บ่ครับอ๋อยังคือว่า
สี่หนึ่งหนึ่ง
แม่น แต่ว่ายายก็น้อยใจอยู่ว่าว่าสิปล่อยงวดเดียวนี่
อืม
ยายบ่ปล่อยเลขจักเทื่อใดแต่ว่าหั้นเข้ากับเพิ่นได้เอาของดีนำเพิ่นมาใช้หั้นนะ
ครับ
ก็เลยติดต่อกันมา มาถือกะโหลกกับเพิ่น
โอ้ จัดของเส้นดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ผลไม้เนาะไหว้เนาะ ครับผม เอฟ ซี
แต่ว่ายายว่าอย่ามาแหย่ยายนะถ้าแหย่ยายยายอยากหาย
อืม ครับผม
<laughs> นี่มันเราเอาเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆที่ว่า
ครับ
ผู้เพิ่นน่ะเขาอยากได้ผู้เขาอยากรู้อยากเห็นผู้เขาศรัทธานำเรา
เงินบ่เนี่ยค่ะคุณแม่
หั้นนะ
สามตัว
ไผเชื่อก็เอาไผบ่เชื่อก็
ผ่าน
ตามผ่าน
ครับผม
เออ
โอ้ยฝนตกคุณแม่
อันนี้คือเอาไปเป็นแนวทางให้เบิ่งซื่อๆ
ครับ
เออ บ่แม่นว่าสิให้จริงให้จังเดะ
บ่ชัดเจน
ครับผมเนาะโอ้ยังฝนก็ขอโทษขออภัยครับขอปิดคลิปเพียงเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะได้ตัวเลขครับแม่หอยแหละครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะแม่หอยขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่หอยครับท่านผู้ชมเนาะแม่หอยนี่เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายครับท่านผู้ชมจุดธูปเสี่ยงทายธูปนำโชคครับ ไอ้ไข่ครับจุดธูปไอ้ไข่ได้สี่สองแปด สี่สองแปดครับแล้วก็แมวตายโหงเนาะครับเนาะ จุดธูปได้ห้าสามสาม ห้าสามสามครับกระตัดเลนครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้คุณแม่เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หอยของเฮาครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สี่แปดสอง สี่แปดสองหรือว่าห้าสามสามครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใช้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับโอ้ดีคักครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ